พระเจ้าตรัสว่าคนเราเกิดมา มีทุกข์ เกิดมาแล้วก็ไม่มี อะไรมีแต่ความทุกข์ ทุกข์จากการแก่การเจ็บการตาย การพลัดพรากจากสิ่งของที่รักที่ชอบใจก็เป็นทุกข์ ไม่ได้ดังใจก็เป็นทุกข์ ท่านสอนแต่ทุกข์ มีพราหมณ์ก็มาถามว่าเอ๊ะ ท่าน สอนแต่เรื่องทุกข์อะสุขไม่มีเลยหรือ ท่านก็เลยบอกว่า สุขมันมีแต่มันมีน้อย ส่วนมากมันจะทุกข์มากกว่าสุข แต่ความสุขนั้นก็ แฝงไปด้วยความทุกข์อยู่เหมือนกัน ท่านก็บอกมีความสุขก็มีความสุขก็มีอยู่ประมาณ ห้าอย่าง ความสุขเนี่ยสุขจากการมีทรัพย์คนเราเกิดมาร่ำรวยมีทรัพย์สมบัติ มีความสุขมีทรัพย์สมบัติก็มีความพร้อม ข้อที่สองก็ สุขจากการใช้ทรัพย์ เรามีตังเรามีเงินมีทองเราจะซื้อจะอะไรได้หมดไม่ต้องไปคิดมากเดี๋ยวเงินเรามี อยากได้อะไรเราซื้อหมดนี่ก็มีความสุขในการใช้ทรัพย์ตรงที่เรามี เรามีทรัพย์แล้วเราก็มีความสุขในการใช้ทรัพย์สมบัติที่เราหามา มีความคล่องตัวจะทำอะไรก็ มีเงินมีทองในการใช้จ่ายเราก็มีความสุข ข้อที่สามความสุขข้อที่สามก็คือสุขจากการไม่มีหนี้ คนที่มีหนี้เนี่ยโดน เจ้าหนี้ทวงเห็นไหมเราก็เกิดความทุกข์ สุขของเราเนี่ยเราไม่มีเราไม่มีหนี้ไม่มีสินอะไรมีเงินจับจ่ายใช้สอยแบบสบายๆเราก็ไม่มีทุกข์ มันก็เป็นความสุข ข้อที่สี่สุขข้อที่สี่ข้อที่สี่ของความสุขก็คือ มีอาชีพสุจริตอย่างพวกเราเนี่ยทำอาชีพสุจริตได้เงินได้ทอง เลี้ยงชีพทำมาหากินเราก็มีความสุขตามอัตภาพของเรา แต่พวกที่อาชีพไม่สุจริตมีตั้งบอน ตอนนี้ก็มีออนไลน์หวยออนไลน์ทำหลอกลวงกัน พวกบอลพวกการพนันทั้งหลายก็ต้องหนี เปลี่ยนไปอยู่เรื่อยไม่หาความสุขไม่ได้ ต้องหนีตำรวจมั่งต้องมายัดเงิน เปลี่ยนตรงนี้อาจย้ายไปอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าเรามีอาชีพสุจริตเนี่ยเราก็มีความสุขตามอัตภาพของเรา ทำมาหากิน เลี้ยงลูกเลี้ยง ภรรยาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เราก็มีความสุขตามอัตภาพเราความสุขก็มี แล้วข้อที่ห้าความสุขอันข้อที่ห้านี่ก็คือ คบกันกัลยาณมิตรเรามีเพื่อนที่ดี พาในเราไปทางที่ดีอย่างพวกเราเนี่ยพากันมา นั่งสมาธิมาให้ทานรักษาศีลมาปฏิบัติธรรม เราก็จะเจอเพื่อนที่ดีแนะนำในสิ่งที่ดีให้เรา มันก็มีความสุข แต่ถ้าเราไปคบพวกไม่ดี มันก็พาเราไปไม่ดีไป ในอบายภุอบายมุข พาเราไป พาเราไปเล่นการพนัน ไปเล่นการพนันไปดื่มเหล้าไป ยกพวกตีกันเห็นไหมมันก็เกิดความทุกข์นะ ท่านก็บอกว่าสุขมันมีแต่มันมีน้อย อย่างสมมติว่าเรา อย่างเงี้ยเรามีทรัพย์ เรามีความสุขในการใช้ทรัพย์แต่สิ่งที่เราจะต้องสุขมันมีแต่เราก็ต้องทำมาหากินเราต้องหาหาเข้ามา เอ๊ใช้ไปหมดเดี๋ยวก็จะไม่มีใช้เห็นไหมเราก็ ทุกข์ก็เกิดขึ้นละเราก็ต้องแสวงหาเพิ่มเติมมา เพื่อเราจะได้มีทรัพย์ไว้ใช้ไว้จ่ายแบบสบายๆเราก็ต้องทุกข์ในการ หามาเหมือนกันนะ อย่างเรา ไม่มีหนี้ เราก็มีความสุขแต่ถ้าวันไหนเรามีหนี้โอ้โห เจ้าหนี้ทวงเช้าทวงเย็นโทรมาด่าโทรมาว่าเห็นไหมทุกข์มันก็เกิดขึ้นละ หาเงินให้ไม่ได้เนี่ยมารอหัวกระไดเลย มารอทวงหนี้เห็นไหมนี่เราก็เป็นทุกข์ สุขนิดเดียวแต่ทุกข์มาก อย่างอาชีพเหมือนกันอาชีพเราทำอาชีพไม่สุจริต คนก็ รอดูเรา บางทีเราจับเราติดคุกติดตารางหนีหัวซุกหัวซุน เพราะเราประกอบอาชีพไม่สุจริต ค้าของเถื่อนขายยาค้ายา ทุกข์มันก็เกิด คบเพื่อนไม่ดีเห็นไหมเพื่อนก็พาเนี่ยไปทางไม่ดี สุข มันนิดเดียวแต่ทุกข์มากกว่ากัน ที่บอกมีสุขแต่ก็เจือด้วยความทุกข์มีร่ำรวยจริงใช้จ่ายอย่างสบายแต่เราก็ต้องหามาเพิ่มมาใช้อย่างเดียวหาไม่หามาเพิ่มเดี๋ยวก็หมดไปอีกก็ทุกข์ก็จะเกิดขึ้นอีก เหมือนกันนะสุข สุขนิดเดียวมันทุกข์มาก อย่างบางคนอย่างเงี้ยมีความรักหนุ่มสาวมีความรักกันเนี่ยโอ้โหมีความสุขไหมทุกคนก็มีความสุขแต่งงานใหม่ๆก็มีความสุขอยู่กันไปนานๆก็เริ่มละ บางคนเจอผู้ชายเจ้าชู้ไปมีเมียน้อยไปมีกิ๊ก ทุกข์ไหมทุกข์ก็เกิดขึ้นทะเลาะเบาะแว้งตบตีกันอยู่กันด้วยความทุกข์ทรมาน พระพุทธเจ้าก็บอกว่าความรักเนี่ยมันก็ดี แต่ว่ามันสุขนิดเดียวทุกข์มันมาก ท่านก็เปรียบให้ฟังว่าเหมือนกับว่าคนเรากินอ้อยเนี่ยต้นอ้อยเนี่ย บางคนก็น่าจะรู้จักต้นอ้อยเนี่ย ต้องโคนมันหวานกินแล้วหวานเหมือนเรามีความรักใหม่ๆแต่งงานกันใหม่ๆชีวิตมีความสุขหวานแหวว ทำไปทำมา ไปสักครึ่งทางเนี่ยเริ่มไม่หวานละ ความหวานก็เริ่มลดลงแล้วเหมือนอ้อยเหมือนกันลดลงลดลงยิ่งบางคนยิ่งแก่ไปอีกหน่อยยิ่งอยู่กันมานานเห็นไหมความหวานมันก็เหมือนปลายอ้อย อ้อยที่มันเป็นทั้งลำอย่างเงี้ยพอสุดท้ายมามันก็ไม่มีความหวานเนี่ยมันจะมีรสจืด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 บางทีอ่ะบางที ปอกไม่ดี ใบอ้อยบาดปากอีกก็เหมือนกันนะที่ทะเลาะเบาะแว้งกันเห็นไหมสุขมันมีแต่ทุกข์มันมีมากกว่า เพราะเพราะฉะนั้นนะไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไรก็ตาม คนรวยคนจนนะก็ทุกข์เหมือนกันหมดทุกข์จากความ ความแก่ความเจ็บแล้วก็ความตาย การพลัดพรากจากของรักสองของชอบใจแล้วก็เป็นทุกข์ ยิ่งคนรวยเท่าไหร่ยิ่งกลัวตาย เพราะโอ้โหพอแก่มาหน่อยแล้วก็โอ้โหตายเลยตอนนี้แก่ทำไมเราแก่อย่างนี้ทำไมเราหน้าเหี่ยว ทำไมผมเรางอกทำไมฟันเราโยกเราคอน ทุกข์หนักมากบางคนก็หน้าเหี่ยวก็เริ่มไปดึงไป ไปดึงให้มันตึงให้มันดูดีดึงมาเสร็จดึงบ่อยๆบ่อยๆรูปหน้าก็ผิด บางคนก็โอ้โห หน้าก็ย่นเปลี่ยนไปเลยรูปหน้าเปลี่ยนไปก็ทุกข์ แทนที่ไปทำนึกว่าจะมีความสุขทำผิดพลาดไปทำแทนที่จะสวยอ่ะเบี้ยวมั่งจมูกเบี้ยวมั่งปากเบี้ยวมั่งโอ้โหทีนี้ทุกข์ยิ่งหนักกว่าเดิมอีก เพราะมีแต่ความทุกข์ทั้งนั้นเลยเกิดมามีแต่ความทุกข์ พระพุทธเจ้าถึงให้มาให้เรามา ปฏิบัติเนี่ยเพื่อจะได้ พ้นทุกข์ อย่างน้อยๆเกิดอีกแค่เจ็ดชาติที่ท่านเคยแนะนำมาว่าเออตรงเนี้ย ให้เราต้องมีทานมีศีลมีภาวนานะเราถึงจะหมดทุกข์ได้ ต้องปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปด การปฏิบัติเพื่อจะดับทุกข์เนี่ยมันยากคนน้อยมากเลยที่จะมาปฏิบัติเนี่ยอย่างพวกเราเนี่ยในครอบครัวของเราเนี่ยมีคนพี่น้องเราตั้งห้าหกคน มีใครมั่งที่มาปฏิบัติ ในครอบครัวในหมู่บ้านของเราในในบ้านของเราแล้วกี่คนที่มาปฏิบัติ ทั้งหมู่บ้านมีกี่คนที่มาปฏิบัติ คนบางคนก็ยัง หลงละเลงไปไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีภาวนา ยัง ยังอยู่ยังห่างไกล ยังอยู่ในอบายภูมิอยู่ แต่เราเนี่ยข้ามมาละ อยู่ที่การปฏิบัติของเราเราต้องมีความอดทน ละเลิกกิเลสโลภะโทสะโมหะราคะเนี่ยเราต้องละทีละตัวทีละตัว เราสู้มันไม่ได้หักดิบมันไม่ได้เอาทีเดียวหลายๆตัวเราต้องเอาทีละตัว ให้มันลดน้อยไปอย่างเนี้ยอย่างโลภะเราเนี่ยเราเคยโลภ อย่างนี้เราอยากจะได้อะไรก็อยากได้ไปหมด คิดก่อน บางทีเราบางทีคนเราเนี่ยมัน อย่างที่เขาบอกว่าจริตไม่ไม่ ไม่ตรงจริตจริตของเราคืออะไร ทุกคนอ่ะมีทุกจริตอ่ะแต่ว่าใครจะมากจะน้อยบางคนก็ ศรัทธาจริต พุทธจริตเนี่ยเอาพุทธจริตเนี่ยคนมีปัญญาบางทีเราศรัทธาจริตเนี่ยมีความศรัทธาแต่ไม่มีปัญญาเราจะหลงงมงายมาอย่างที่ทั่วไปตอนเนี้ย วิ่งหา เกจิองค์นู้นองค์นี้องค์นี้อรหันต์องค์นั้นอรหันต์นี่มีศรัทธาแต่ไม่มีปัญญา เอาเรามาปฏิบัติเราต้องเอามีปัญญามาด้วยคิดพิจารณาก่อนนะ ท่านเออคนนี้เก่งจังเลยเก่งยังไงอ่ะ เก่งยังไงอ่ะ ได้ประโยชน์จากความเก่งท่านไหม บางคนโอ้องค์นี้นี่มีวาระจิตดี บางคนโอ้เนี่ยจุดเทียนได้เลยนะเพ่งเทียนเทียนจุดนะ มันจะได้ประโยชน์จากการไปเพ่งเทียนไหมเราจะได้ประโยชน์จากนั้น ไฟแช็กไม่มีเหรอ จะจุดเทียนก็จุดไฟแช็กไปง่ายด้วยไม่ต้องไปฝึกกสิณไม่ต้องอะไร ไปดูท่านจุดเทียนดูแล้วได้ประโยชน์อะไร เราถ้าเรามีศรัทธาจริตเนี่ยเราต้องมีคู่กับปัญญา พุทธา พุทธจริตถ้าเรามีศรัทธา เราควบคู่กันไปว่าใครจะอันไหนมากกว่ากันให้เราคิดพิจารณาดู ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่เราต้องใช้ปัญญาก่อนใช้ลมหายใจของเรานี่แหละดู คิดพิจารณาบ่อยๆบ่อยๆ แต่เรามามา ปฏิบัติอย่างเงี้ย เราต้องมีความอดทนอดกั้น ต่อกิเลสทั้งหลายมานั่งปุ๊บ คนนั่งไปก็คิดไปคิดคิดเรื่องนู้นต่อเรื่องนู้นเรื่องนู้นต่อเรื่องนี้ อย่างที่แนะนำไปเราก็เออคิดก่อนก่อนจะนั่งเราคิดก่อนอ่ะอยากคิดคิดอะไรก่อนเลย เดี๋ยวจะนั่งแล้วจะไม่คิดอะไรแล้วนะคิดละวางแผนเรียบร้อยแล้วนั่งเสร็จเราไปทำ ตอนเนี้ยเวลาเวลาขนาดเนี้ยเวลาที่เรามาปฏิบัติธรรมเวลาเรา เวลาที่เราจะมาสร้างบุญสร้างกุศล เพื่อตัดภพตัดชาติเราจะไม่คิดอะไรละตอนนี้ สิ่งที่คิดเราก็คิดไปแล้วว่าเราคิดตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์คิดแล้วก็ไม่ได้ทำอะไร คิดให้จิตเศร้าหมองเปล่าๆเราก็ดูลมเข้าดูลมออกไป แล้วเราถึงจะ ค่อยๆได้สมาธิพอเรามีสมาธิเราทรงฌานได้ไหมปัญญาเราก็จะเกิดนะ พอปัญญาเราเกิดเราจะไม่คิดอะไรละตอนนี้คิดแต่คิดแต่ อยากจะมาปฏิบัติเพื่อจะได้มรรคผลให้มันสูงขึ้นสูงขึ้น อย่างเงี้ยให้เรามาปฏิบัติบ่อยๆใหม่ๆก็อย่างเงี้ยทุกคนนะได้บ้างไม่ได้บ้าง ง่วงมั่ง หายใจยังดูลมหายใจยังไม่ถูกต้องไม่ไม่ไม่เป็นไรอันไหนที่ข้องใจเราก็ถามผู้สอนดูว่า ตรงนี้เรายังไม่ได้นะตรงนี้ยังไม่ได้ตรงนี้เราได้แล้วต้องทำยังไงต่อเราต้องมาถาม จากการที่เรามาปฏิบัติบางทีมันติดมันไปต่อไม่ได้ ของเรานี่มันมีหลายระดับมาใครได้อะไรก็ไลน์มาโทรมาถามก็ได้แบบนี้ต้องไปยังไงต่อ เราถึงจะได้มรรคได้ผลไม่ต้องไปอายใคร เพราะเราทุกคนเหมือนกันหมดมีอวิชชาหมดเราต้องเกิดมาไม่รู้กี่ภพชาติเนี่ยไม่รู้กี่อสงไขยกับเพราะเรายังมี อวิชชาเยอะอยู่ตอนนี้เรามาปฏิบัตินะเราจะมีวิชาละจะมีความรู้ละ จากการที่เราไม่มีความรู้ไม่มี สนุกไปวันๆเห็นไหมตายเกิดตายเกิดตายเกิดเกิดแล้วก็ตายเกิดแล้วก็ตาย อย่างคนที่เขามีฐานะ บางคนเกิดมาร่ำรวยมีฐานะ สามีดีลูกลูกดีหลานดีพวกนี้จะยิ่งกลัวตายไปใหญ่ กลัวการพลัดพรากเขาก็ยิ่งทุกข์หนักเข้าไปอีกบางคนก็ถึงกับอธิษฐานจิต ชาติหน้าจะได้ขอเกิดมาเป็นผัวเป็นเมียเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นหลานกันอีกนะ อธิษฐานเกิดนะไม่รู้ว่าเกิดเป็นทุกข์ ทุกวันนี้ก็ทุกข์อยู่แล้ว <coughs> เพราะแก่นะ แก่ทำอะไรไม่ได้นะตอนนี้ไปไหนก็ต้องคนพาไป จะกินก็ยังจะไม่มีแรงจะเคี้ยวอะไร มันก็ทุกข์ก็ยังไม่รู้ว่านี่คือความทุกข์เป็นเรื่องธรรมดา อยากจะเกิดมาอีก จะเกิดมาถ้าเรามาปฏิบัติเรารู้เกิดมาก็เป็นแบบนี้อีก สุขมันมีแต่มันน้อยทุกข์มันมากกว่าเราก็ไม่อยากจะเกิด การเกิดเป็นทุกข์เราก็จะทำตามพระพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า เกิดเป็นทุกข์เห็นไหมเราก็มาพิจารณามันทุกข์ยังไงเห็นไหมตอนนี้ทุกวันนี้เราทุกข์อะไร ทุกข์จากการทำมาหากินละทุกข์จากดูแลลูกหลาน นี่คือทุกข์ทุกข์จรที่มันเข้ามา ทุกข์ ตอนนี้ทุกข์ที่มันติดจิตเราไปตลอดนั่นก็คือทุกข์จาก สังขารก็คือของร่างกายเราเนี่ยทุกข์จากความแก่ แก่เข้าไปทุกวันนะเมื่อก่อนก็เดินเหินดีเดินโอ้ ทีนี้ทุกข์แล้วเดินไปไหนไม่ได้เมื่อยขาไปหมดทำไมเราเป็นแบบนี้เห็นไหมทำไมทำไมอยู่นั่นแหละ ก็เพราะมันแก่ไงมันถึงเป็นแบบนี้มันมีบางคนยิ่งหนัก โอ้ใครมาทำของใส่เราหรือเปล่าเดินขาไม่ได้ขาบวม ขาบวมแขนบวมเราเป็นอะไรหรือเปล่า ลืมนึกไปว่าเนี่ยแก่แล้วไงพอมันแก่แล้วมันก็จะเริ่มมีอาการเจ็บละ เจ็บเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นเรื่องธรรมดาบางคนเอาแก่ไม่เป็นไรทำใจได้แก่ เอาเจ็บแล้วโอ้โหเริ่มไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยไหวแล้วบางคนว่าโอ้โหเจ็บแล้วต้องตายแล้ว เห็นรุ่นเดียวกันตายกันไปหมดโอ้โหยิ่งตกใจกันอีกโอ้นี่อีกหน่อยเราก็จะตายเหมือนกันเลยเนี่ย ไม่อยากจะตายละทุกอกทุกใจ ในการกลัวความตายนะแต่ถ้าเรามาปฏิบัติอย่างเงี้ยเราจะรู้แล้วอ๋อไอ้ที่ตายเนี่ยมันคือกายเราตายเราไม่ได้ตายเราคือจิตวิญญาณที่เราจะต้องไปต่อนะ เราก็รับได้ กายนี่มันตายเราไม่ได้ตายนะ เราตอนนี้เราเตรียมเสบียงไว้พอหรือยัง เราจะมาเรามีปัญญาแล้วนี่ ในการเดินทางเสบียงในการเดินทางก็ต่อไปเนี่ยเราจะ จะไปพุทธเจ้าก็บอกถ้าเราอยากจะเกิดก็ต้องเกิดให้มันดีกว่าเดิม ดีกว่าเดิมยังไงอ่ะ ชาตินี้เราก็อ๋อ ยังลำบากอยู่ในการหาอยู่หากินต้องทำมาหากินอ่ะเราก็ให้ทานไป ให้ทานและรักษาศีล ปฏิบัติธรรมไปเราก็ไปเกิดในที่มันดีกว่าเดิม นะชาตินี้เรายังไม่ถึงซึ่งพระนิพพานเพราะยังอยากจะเกิดอยู่มันก็เป็นธรรมดา เพราะบางคนนะมันสุข มันสุขมันก็ยังอยากอยู่นะที่สุขก็เจือด้วยทุกข์ แต่ก็ยังอยากจะเกิดอีกอันนั้นไม่เป็นไรพระพุทธเจ้าเกิดก็ให้มันดีกว่าเดิมนะ เกิดให้มันมี ฐานะดี อาการครบสามสิบสองมีสติปัญญาดี ให้มันเกิดดีกว่าเดิมไม่ใช่ว่าเกิดแล้วเกิดมาเป็นคนเนี่ยโอ้ เกิดมาก็ทำทุกอย่างผิดศีลผิดธรรมผิดกฎหมาย ในที่สุดก็ลงนรกไปเห็นไหม นี่เรียกว่าเสียชาติเกิดละ เกิดมาไม่ได้ประโยชน์จากการเกิดเป็นคนเลย ซึ่งเกิดเป็นคนนี่มันยากมากเลย ให้เรามาพอเรามาปฏิบัติเราจะรู้ว่าอ๋อแบบนี้นี่เองอันไหน อันไหนเป็นความดีอันไหนเป็นความชั่วเราจะแยกแยะออก แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ปฏิบัติเราไม่รู้หรอกว่า ใครๆเขาก็ทำกันผิดศีลอย่างเงี้ยใครๆเขาก็ทำกันเห็นไหม คำว่าใครๆอ่ะ มันจะทำให้ มีความรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ผิดอยู่คนเดียวนะ คนอื่นเขาก็ผิดเหมือนกัน เราก็เหมือนคนปกติทั่วไป แต่เราเนี่ยมาปฏิบัติเพื่อจะได้อริยะ อริยะเนี่ย ทำให้เรา ตัดภพตัดชาติตัดการเกิดเวียนเกิดเวียนตายไม่รู้จุดเริ่มต้นตรงไหนจะไปสิ้นสุดที่ไหน แต่ถ้าเราได้อริยะตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป เต็มที่อีกแค่เจ็ดชาติมาลำบากมาทุกข์ทรมานอีกแค่เจ็ดชาติแค่นั้นเอง แต่ถ้าใครคิดว่าโอ้ต้องมาเกิดอีกเจ็ดชาติโอ้โหรู้สึกโอ้โหไม่อยากจะเกิดละ มันใจมันหนาวไปหมดโอ้เกิดเป็นคนนี่มันลำบากเหลือเกิน ไม่ได้ไม่ได้เราต้องเร่งความเพียรปฏิบัติอย่างน้อยๆสักสามชาติแล้วกันนะ เห็นไหม พอปฏิบัติไปปฏิบัติมา โอ้โหแค่เกิดอีกสามชาติก็ไม่อยากจะเกิดแล้ว อย่างนี้ เร่งความเพียรไปอีก ให้ ให้มันละเอียดขึ้นคุณธรรมสูงขึ้นจิตเราละเอียดขึ้นละเอียดขึ้น เกิดสามชาติโอ้ทีนี้พอถึงสามชาติเราก็ไม่อยากเกิดโอ้มันทรมานเหลือเกินการเกิดเนี่ยนะเพราะเราพิจารณาร่างกายของเราเนี่ยมันเกิดมาแล้วก็แก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตาย มันมีแต่ความทุกข์ทั้งนั้นมันไม่มีอะไรที่มันเป็นสุขเลย เราก็ปฏิบัติเร่งความเพียรต่อ เออเหลืออีกชาติเดียวก็โอเคแล้วนะเกิดอีกชาติเดียว ปฏิบัติไปปฏิบัติมายิ่งเห็นทุกข์มากขึ้น เห็นทุกข์มากขึ้น เห็นทุกข์มากขึ้นอ๋อเราก็จะเร่งความเพียรเพื่อปฏิบัติเพื่อจะได้ไม่ต้องกลับมาเกิดอีก เราก็เร่งความเพียร ทานศีลภาวนายกจิตขึ้นวิปัสสนาญาณเพื่อจะตัดภพตัดชาติ สุดท้ายมาแม้แต่ชาติเดียวเราก็ยังไม่อยากจะเกิดมาเลย เพราะเรารู้เกิดมามันก็ทุกข์เหมือนเดิม เราก็ปฏิบัติไป ได้มรรคได้ผลนะ ได้ถึงพระอนาคามีถ้าไปไม่ถึงก็ถึงอาจจะถึงแค่พระอนาคามี แต่เราไปปฏิบัติข้างบนเราก็บรรลุธรรมไปหรือไม่วันนี้ปีชาตินี้ จะต้องเอาให้ได้ตั้งใจปฏิบัติ ชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้ายสำหรับเราแล้ว เราก็เร่งความเพียรไปคิดพิจารณาไหน ธรรมะแต่ละข้อแต่ละข้อที่พระพุทธเจ้าสอนว่า เราจะต้องทำยังไงพระพุทธเจ้าสอนยังไงเราทำตามนั้นเลยได้แน่นอนพระพุทธเจ้าเป็น สัพพัญญูผู้แจ้งโลก สิ่งไหนที่ท่านรู้แล้วท่านเอามาบอกเราเรามาทำต่อ เราก็จะได้มรรคได้ผล เป็นอนุพุทธะ เดินตามพระพุทธเจ้า แล้วเราก็จะได้มรรคได้ผล พวกเราก็เหมือนกัน ที่เขาตัดนะที่เขาบอกว่าคนไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นธรรม ไม่เห็นธรรมไม่เห็นกถาคตเราเข้าใจคำนี้กันบ้างหรือเปล่า ไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นธรรม บางคนนะแม่อยู่ชีวิตอยู่สบายสบายมีกินมีใช้นะ ก็ไม่อยากจะ ชีวิตมาอย่างที่เขาบอก ไม่รู้จักทุกข์เลยในชาตินี้ก็อยากจะกินอะไรก็ได้กินอยากได้อะไรได้หมด เพราะมันมีความพร้อมในทรัพย์สมบัติมีการมี มีทรัพย์และมี การใช้ทรัพย์ มีเงินเกิดมามีเงินมีทองมารอรับแล้ว ไม่รู้ตัวหรอกว่าที่เรามีได้แบบนี้เพราะในชาติที่แล้วเราทำไว้ ชาตินี้ก็หลงละเลงแล้วไม่เอาละยังอยากมีความสุข ชีวิตเราก็มีความสุขอยู่แล้วเราจะไปปฏิบัติทำอะไรใช่ไหม พวกนี้ก็จะไม่ไม่มีความทุกข์ก็จะไม่เห็นธรรม ใช้ชีวิตไปแบบ เสียเปล่าประโยชน์ ก็มีความมันไม่มีความทุกข์อะมันจะไป จะไปทำทำไมเพราะชีวิตทุกวันเนี้ยคนก็คิดอย่างเนี้ยก็มีความสุขดีอยู่แล้วจะมาปฏิบัติทำไม ใช่ไหมคนไม่เห็นทุกข์ก็ไม่เห็นธรรม อ่าอีกประเภทหนึ่งก็คืออย่างทั่วๆไปอย่างพวกเราเนี่ย เราเห็นภัยในวัฏฏะก็คือคนเราเกิดมานี่ก็ แก่แก่แล้วเจ็บเจ็บแล้วตายโอ้โหนี่เห็นไหมเราเห็นทุกข์ละ เราก็จะเห็นธรรมะของพระพุทธเจ้า เกิดแล้วแก่แก่แล้วเจ็บแล้วตายมันไม่มีอะไรเลยในนี่ชีวิตเราอ่ะ เราก็เร่งมาเห็นไหมเราเห็นทุกข์เราก็เห็นธรรมพอเราเห็นธรรมเราก็เห็นตถาคต พอเราเห็นธรรมเราก็เห็นพระพุทธเจ้าเห็นยังไงอ่ะโอ้เราถึงได้รู้ว่าพระพุทธเจ้านี่ตรัสรู้จริง พระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ท่านเนี่ย มา มาเทศให้เราฟังโอ้เราจะรู้เห็นตามความเป็นจริง ท่านตรัสรู้เอง ท่านมีมหาพระมหาปัญญาธิคุณจริงๆในการตรัสรู้ธรรมะ ธรรมะที่พอท่านตรัสรู้แล้วก็เอามา เผยแผ่ให้เราได้รับรู้รับทราบให้เรามาปฏิบัติ เห็นไหมเราก็มาปฏิบัติธรรมปฏิบัติตามเห็นไหม ทีนี้จากเราเห็นทุกข์เราเห็นธรรมะของพระพุทธเจ้าเห็นไหมพอเราเห็นธรรมะของพระพุทธเจ้าเราถึงเห็นพระพุทธเจ้าเห็นไหม ไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นธรรมไม่เห็นธรรมไม่เห็นตถาคตก็คือไม่เห็นพระพุทธเจ้าตอนนี้เรารู้แล้วธรรมะของพระพุทธเจ้าเห็นไหมเราก็เห็นพระพุทธเจ้า เพราะเรารู้รู้เห็นธรรมะของพระองค์ท่านแล้วว่า ธรรมะพระองค์ท่านเนี่ย ปฏิบัติธรรมปฏิบัติตามและดับทุกข์ได้จริง นี่ก็คือคำกล่าวที่ว่าไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นธรรมไม่เห็นธรรมไม่เห็นตถาคต เราก็จะ รู้ละตอนนี้เราโอ้ธรรมะของพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้นี่เองเราก็มาเอาธรรมะของพุทธเจ้าที่เราได้รับรู้รับทราบมา จากการที่เราสุตตมยปัญญาและจินตมยปัญญาเพราะตอนนี้เรากำลังมาภาวนามยปัญญา เอาธรรมะของพุทธเจ้าที่ว่าเอาธรรมะมาส่องคือเอาธรรมะมาคิดพิจารณาดู หลังจากที่เรานั่งสมาธิดูลมเข้าดูลมออกเนี่ย นี่เรียกว่าสมถะก่อน เพราะเรามีสมถะแล้วเราก็มาวิปัสสนาญาณ พอเรามีวิปัสสนาญาณเราก็รู้แล้วเราก็จะรู้เห็นตามความเป็นจริง รู้ธรรมะพระพุทธเจ้าที่ท่านพระองค์ท่านตรัสรู้ เราก็จะ เรารู้ธรรมแล้วเราก็จะเห็น พระพุทธเจ้าแล้วว่าท่านตรัสรู้เรื่องอะไร ธรรมะของท่านนี่ดียังไง เราก็มาคิดพิจารณาบ่อยๆบ่อยๆว่ามันจริงหรือไม่จริง เพราะศาสนาพุทธเป็นศาสนาของผู้มีปัญญา